สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูชุดเยียผมนะครับ นะครับ คอกนี้มีสามตัวนะครับ ผู้สองเมียหนึ่ง สวยๆเลยนะครับ คอกนี้ครับ มีสามตัว คอกนี้ได้ประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับ เกือบห้าเดือนแล้วนะครับ นะครับ คอกเยียครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ ชุดนี้มีหกตัวนะครับ เหลือหกตัว ผู้สี่เมียสองนะครับ ครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ ตัวนี้ห้าเดือนเก็บหกเดือนแล้วครับ นี่ครับ สายเยียที่ผมมีอยู่ตอนนี้ครับ ชุดนี้ครับ อายุสองเดือนครึ่งเก็บสามเดือนนะครับ พิเศษนะครับ ชุดนี้ ตัวผู้มีแค่สองตัว นอกนั้นตัวเมียสิบตัวครับ ตัวเมียจะเยอะไปไหนไม่รู้ครับ นะครับ ตัวเมียเยอะหน่อยครับ สิบตัวเลยครับ ตัวเมีย สองตัวนี้เป็นชุดไอ้สาวผมนะครับ มีสองตัวครับ ชุดนี้ ไก่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ สวยๆเลยนะครับ สองตัวนี้ครับ วันนี้มาเอาลูกเพาะมาให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ